สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
พบกับพวกเรานะครับในการแถลงข่าวประจำเดือนนะครับของกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ผมดับดวงฤทธิ์โฆษกกระทรวงอวครับ
อาจารย์แอมณัฐฐาทีมโฆษกกระทรวงอวค่ะ
อาจารย์อีกณัฐวรินทร์ทีมโฆษกกระทรวงอวค่ะ
ค่ะแล้วเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยดีกว่าไหมคะ
ข่าวแรกเนี่ยครับก็เป็นโครงการอวพารอดครับ
ค่ะ
ค่ะ
งานนี้ได้รับนโยบายจากท่านรัฐมนตรีอวท่านบอกว่าในสถานการณ์นี้นะครับ
ค่ะ
เรามีอะไรที่ช่วยกันได้เราต้องช่วยกันเราก็เลยเริ่มตั้งแต่การส่งกำลังใจโดยการโทรไปหาก่อน
ค่ะ
นะครับแล้วก็เราก็ส่งความช่วยเหลือนะครับโดยส่งกล่องอวพารอดไปตอนนี้ก็เรียกว่าได้รับการสนับสนุนนะทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชน
ค่ะ ค่ะ
ที่ผมเห็นนะมีมหาวิทยาลัยเกษตรอันนี้ถ้าภาครัฐนะก็มีออกไปช่วยเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ
มหาลัยกรุงเทพธนบุรีที่เป็นเอกชนนะครับก็มีออกไปช่วยเรื่องนี้เอา
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาหารไปมอบให้เอาข้าวของอุปกรณ์ไปมอบให้นะครับก็นี้ก็คือโครงการอวพารอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นโครงการนี้นะคะ อวพารอดเนี่ย เรา support และเราช่วยเหลือทุกคน
ค่ะ
ที่อยู่ในสถานการณ์นี้เพื่อให้รอดไปด้วยกันค่ะอ่า
ค่ะ
ไปข่าวต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ ต้องบอกว่าเชื่อมโยงกับเรื่องของโควิด สิบเก้า เขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ไลน์ ดีกว่า ซึ่งแอปพลิเคชัน
ค่ะ
ไลน์ นี้นะคะ เป็นระบบการดูแลและติดตามอาการผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แบบแยกตัวที่พัฒนาโดยมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ มันดีก็คือว่าผู้ป่วยเนี่ยไม่ต้องโหลดแอปเพิ่ม แต่ว่าใช้
ค่ะ
ไลน์ เนี่ยจุดเด่นของมันคือการใช้ ไลน์ นะคะ เพื่อเชื่อมต่อแล้วก็จะได้ contact กับคุณหมอนะคะ มันมีการแจ้งเตือนการส่งสัญญาณชีพ ส่งอาการปรึกษาแพทย์ แจ้งขอความช่วยเหลือเพื่อสื่อสารกับโรงพยาบาล
อืม
จะเห็นได้ว่าเป็นระบบที่ใช้ง่ายสะดวกรวดเร็วนะคะ เนื่องจากระบบเชื่อมบัญชี ไลน์ กับฐานข้อมูลผู้ป่วยแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นไปตามมาตรฐานการแพทย์ทางไกลสากล
อืม
telemedicine อีกด้วยค่ะพี่แอมคะ
อืมบอกแล้วมหาวิทยาลัยของเรานี่เก่งๆกันทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ข่าวต่อไปครับเป็นเรื่องที่อย่างที่เราคุยกันไปตอนแรกนะว่าในกล่องอวพารอดเนี่ยเราก็มีทั้งยาสมุนไพรทั้งไทยจีนด้วยตรงนี้เนี่ยก็เกิดจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอวของเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านได้ให้ตั้งภาคีแพทย์แผนไทยจีนอวเพื่อมาสู้โควิด สิบเก้า โดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะระดมแพทย์ทุกศาสตร์โดยมีคณะแพทย์แผนไทยจีนรวมถึงกรรมการแพทย์แผนไทยแล้วก็แพทย์ทางเลือกของกระทรวงสาธารณสุขเข้ามาร่วมด้วยโดยเรื่องแรกที่ภาคีชุดนี้จะเร่งดำเนินการเนี่ยก็จะเป็นการวางแผนผลิตยาสมุนไพรไทยจีน ที่มีทั้งประเภทป้องกันรักษาฟื้นฟูนะครับเพื่อมาช่วยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า และก็ช่วยพัฒนาส่งเสริมแพทย์แผนไทยจีนด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็มากันที่เรื่องต่อไปเลยค่ะ ตอนนี้นี่คือเรียกว่าได้เรื่องโควิดนี่ของเรานี่เยอะแยะมากเลยนะคะ ต่อมาเกี่ยวกับเรื่องนวัตกรรมที่น่าสนใจค่ะ โดยทีมวิจัยไวรัสวิทยาและเซลล์เทคโนโลยีไบโอเทค สวทช นะคะ ล่าสุดได้พัฒนาวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองศูนย์หนึ่งเก้า หรือโควิด สิบเก้า ค่ะ แบบพ่นจมูก ซึ่งผ่านการทดสอบการกระตุ้นภูมิในหนูทดลองพบว่าไม่มีผลข้างเคียง และมีประสิทธิภาพต่อการคุ้มกันโรคที่เกิดขึ้นได้ ต่อไปจะยื่นต่อสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.นั่นเองนะคะ เพื่อขอทดสอบในมนุษย์ โดยจะร่วมกับราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ โดยวางแผนทดสอบประสิทธิภาพวัคซีนกับเชื้อสายพันธุ์เดลต้า หาก อย.อนุมัติจะเริ่มทดสอบกับมนุษย์ในคลินิกอาสาสมัคร เป็นเฟสแรกปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ โอ้โห
เอ่อไม่ใช่เรื่องใหม่นะใหม่ใหม่สำหรับโควิด
ค่ะ
สิบเก้า
ค่ะ
แต่ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับวิธีการแบบนี้
ค่ะ อืม
ครับ
ไปกันที่ข่าวต่อไปเลยค่ะอาจารย์อีก
ค่ะก็ว่าด้วยเรื่องความเก่งของคนไทยอีกเหมือนเดิมนะคะนอกเหนือจากนี้นะคะยังมีเรื่องของการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีกำจัดขยะนะคะที่เกิดจากการป้องกันเชื้อไวรัสได้แก่ถุงมือยางหน้ากากอนามัยถุงหุ้มรองเท้าชุด
ค่ะ
พี พี อี ที่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะเพื่อนำไปผลิตพลังงานไฟฟ้าโดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยหรือว่า วว ค่ะซึ่งได้ขับเคลื่อนแนวทางนี้นะคะตามโมเดลเศรษฐกิจแบบใหม่หรือว่า บี ซี จี นะคะเพื่อสร้างต้นแบบและศูนย์การเรียนรู้ด้านการจัดการอุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลด้วยเทคโนโลยีเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะแล้วก็เกิดมลพิษต่ำกว่าการเผาไหม้ทั่วไปซึ่งผลพลอยได้ค่ะแน่นอนค่ะว่าพลังงานความร้อนหรือไฟฟ้าพวกนี้นะคะเป็นเทคโนโลยีระดับโรงงานต้นแบบมีศักยภาพรองรับวัตถุดิบ สิบ ตันต่อวันแน่นอนค่ะว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจะเปิดใช้ได้นะคะเพื่อช่วยกำจัดขยะเชื้อโรคค่ะแล้วก็ลดผลกระทบด้านสุขอนามัยชุมชนสิ่งแวดล้อมโดยรวมอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
เอาค่ะ มาข่าวต่อไปกันค่ะ
ค่ะ
เรามาพูดถึงข่าวของแวดวงการศึกษาของอวกันบ้างดีกว่า
ค่ะ
วันนี้นะคะสำนักงานวิจัยแห่งชาติหรือวชนะคะ จับมือกับ สิบเอ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏสร้างวิศวกรสังคมค่ะ ตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มอบทุนวิจัยแห่งละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท ให้ไปสร้างนวัตกรรมเพื่อสังคมและชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมานะคะ ได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมมือวิศวกรสังคมสร้างชุมชนเข้มแข็งด้วยวิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สิบเอ็ด แห่งนะคะ เพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนโครงการบ่มเพาะ และเพิ่มศักยภาพการพัฒนาเชิงพื้นที่ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม โดยมีพลเอกดาวพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรีพร้อมด้วยศาสตราจารย์พิเศษ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ เป็นประธานในพิธีลงนามค่ะ โดยหลังจากนี้เนี่ยอวยังจะเตรียมขยายผลรูปแบบการพัฒนาไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏและสถาบันต่างๆอีกด้วยค่ะ
ค่ะมาอัปเดตเรื่องของกิจกรรมที่น่าสนใจกันบ้างนะคะ งานนี้ค่ะ ศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์ องค์การมหาชนหรือเรียกว่า ทีเซล นะคะ ได้จับมือกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จัดงาน Bio Asia Pacific สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม กันยายนนี้นะคะ ซึ่งเป็นการประชุมสัมมนาและนิทรรศการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางเทคโนโลยี นวัตกรรม และงานวิจัยด้านชีววิทยา พร้อมทั้งร่วมเปิดมุมมองวิเคราะห์ทิศทางของอุตสาหกรรมด้านการแพทย์ และสุขภาพในประเทศไทยหลังโควิด สิบเก้า ปีนี้นะคะ ถึงแม้ว่าไม่ได้จัดงานแบบ on ground นะคะ ก็มีการจัดงานแบบ virtual ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าจะได้พบกับเหล่านักวิชาการนะคะ เก่งๆของประเทศไทยแล้วก็นานาชาติ พร้อมกิจกรรมการนัดหมายเจรจาธุรกิจทางออนไลน์ค่ะ ที่เชื่อมโยงทั้งผู้ผลิต ผู้ประกอบการนักลงทุน และองค์กรชั้นนำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เป็นการสร้างโอกาสขยายการลงทุนในธุรกิจชีววิทยาศาสตร์ค่ะ และยังมีการประกวดเฟ้นหาสุดยอดหุ่นยนต์ทางการแพทย์ค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดเสริมศักยภาพการแข่งขันตลาดโลก และยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยค่ะ สำหรับใครที่อยากอัปเดตนวัตกรรมชีววิทยานะคะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมลงทะเบียนเข้าร่วมงานได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไบโอเอเชียแปซิฟิก ดอท คอม ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าเพิ่มโอกาสให้กับสตาร์ทอัพใหม่ๆ
ถูกต้องค่ะ
อืมเอาละค่ะ แล้วก็สำหรับเบรกต่อไปค่ะ
เราไปด้วยเราไปด้วยอ่าปกติเบรกสองเราไม่มี
ไปด้วยค่ะ อ่
เบรกสองปล่อยแต่
บทบาท
า
สาวๆไป
แต่คราวนี้เราจะไปด้วย
ใช่ค่ะ เดี๋ยวไปพบกันที่เบรกสองเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับเบรกสองของรายการโฆษกอวนะคะ ดิฉันอาจารย์แอมณัฐฐาชาเลขาค่ะ
ดิฉันอาจารย์อีกณัฐวรินทร์บรพักพุทธิสริค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้เราอยู่ที่ไหนคะอาจารย์อีก
เรามาบุกกระทรวงนะคะ เพื่อสัมภาษณ์ท่านเลยค่ะ ก็ขอแนะนำนะคะ พี่ดาฟหรือดรดาฟค่ะ โฆษกกระทรวงอวค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วก็ขอแนะนำอีกคนนะคะที่นั่งอยู่ตรงนี้สวยๆนะคะ นั่นคือหมอส้มนั่นเองแนะนำตัวได้เลยค่ะหมอส้ม
สวัสดีค่ะ คุณหมอส้มนะคะ แพทย์หญิงภัคมนเดชส่งจรัสค่ะ ตัวแทนแพทย์อาสาจากกลุ่มแพทย์อาสาพริบตาค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่องอวพารอดค่ะ โครงการนี้มีที่มาที่ไปอย่างไรและทำงานอย่างไรคะ
โครงการนี้เป็นโครงการที่เรารวบรวมอาสาสมัครรวบรวมความช่วยเหลือนะครับแล้วก็พูดง่ายๆว่ามาช่วยกันทำอ่ะนะครับใครช่วยแรงได้มาช่วยแรงนะครับใครถนัดทางด้านไหนเราก็มาช่วยกันนะครับก็เลยเกิดโครงการอวพารอดขึ้นมานะครับจากนโยบายของท่านรัฐมนตรี
ค่ะ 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 ค่ะ
โดยภายใต้ร่มโครงการอวพารอดเนี่ยก็จะมีในส่วนของ call center นะครับที่เราโทรไปให้ความรู้โทรไปให้กำลังใจนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราก็จะส่งกล่องอวพารอดไปให้ครับคุณหมอ
อืม ค่ะ
โดยข้างในนั้นเนี่ยก็มี จะเป็นยาแผนปัจจุบันบ้างนะครับเเป็นสมุนไพรไทยเป็นสมุนไพรจีนนะครับแล้วก็อุปกรณ์เครื่องใช้
ค่ะ
นะครับ
ทางฝั่งของคุณหมอส้มล่ะคะ ได้มามีส่วนร่วมยังไงกับทางโครงการอวพารอดบ้างคะ
เราเนี่ยดูแลคนไข้ในกลุ่ม Home Isolation ก็คือรักษาตัวเองที่บ้านนะคะ โดยมีแพทย์ ทำการรักษาทาง Telemedicine ก็คือโทรไป
อืม
โทรไปดูแลนะคะ โทรไป progress อาการว่าเป็นยังไงแล้ววันนี้นะคะ แล้วก็ส่งยาที่จำเป็นนะคะ ซึ่งเราเองก็มีทั้งยา มีทั้งออกซิเจนให้นะคะ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอวก็คือหนึ่งเลยก็คือเป็นซิมการ์ด
อื
นะคะ ที่เป็น
ม
เอามา support ให้กับหมออาสาได้โทรหาคนไข้ได้ฟรีนะคะ ส่วนทางหมออาสาเองนะคะก็เข้ามาช่วยเป็น consult ให้สำหรับ call center อวถ้ามีเคสที่อยากได้ข้อมูลที่เป็นทาง medical หรือทางการแพทย์ค่ะ
อืม ค่ะ ได้ข่าวว่ามีอีกเรื่องหนึ่งด้วยใช่ไหมคะท่านเลขาเกี่ยวกับเรื่องการต่อลมหายใจยังไงนะคะ
ใช่ แต่ อย่างนี้ครับเราได้คุยกันว่ามีอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราต้องการอาสาสมัคร
ค่ะ
นะครับพร้อมรถของอาสาสมัคร
ค่ะ
ไปต่อลมหายใจให้กับคนไข้นะครับก็คือไปส่งถังออกซิเจนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีมหาลัยที่สนับสนุนมาแล้วนะครับอย่างตอนนี้รถเนี่ยก็มีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีสนับสนุนรถกระบะมาแล้วสองคันนะครับแล้วก็จะมีน้องๆซึ่งเป็นทั้งนักศึกษากับอาจารย์นะครับตอนนี้กำลังรวบรวมกันอยู่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ
เราขอเฉพาะอาสาสมัคร
อืม
ที่อยากจะมาทำที่อยากจะมาช่วยกันนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์นะครับหรือว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่มาช่วยแรงกันนะครับเราขออาสาสมัครเท่านั้นเริ่มแรกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผู้ที่มาเป็นอาสาสมัครของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นผู้ที่เคยติดโควิดแล้วแล้วก็หายแล้วนะครับแล้วก็เรียกว่ามามาทั้งให้กำลังใจแล้วก็มาทั้งถ่ายทอดประสบการณ์ด้วยอ่ะ
เคยติด อืม
ใช่ไหมก็โทรไปคุยได้ว่าแบบคุณพี่ผมผ่านมาแล้วนะ
อืม
เออแล้วหายแล้วนะเราต้องสู้นะเรารอดไปด้วยกันนะนะครับ
อืมอืม อืมใช่ค่ะเพราะกำลังใจคือสิ่งสำคัญเนาะอวพารอดของเราก็คือการให้กำลังใจเป็นหลัก อืม support ด้านจิตใจแล้วก็ทราบมาว่าได้ร่วมกับทางเพจของอีจันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเขาเรียกว่าฟังแล้วเนี่ยเป็นจิตอาสาจากทุกภาคส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกระทรวงคุณหมอ
ค่ะ
ทีนี้ภาคสังคมค่ะ ทางกระทรวงอวนะคะ ก็ได้มีการร่วมกับเพจอีจันนะคะซึ่งเป็นภาคสังคม
ค่ะ
แล้วก็ทางเพจอีจันเนี่ยเขาเรียกว่ามารับกล่องอวไป แล้วก็มีฐานข้อมูล
ค่ะ
Database นะคะ ที่เป็นผู้ป่วยสีเขียวเหมือนกัน
ค่ะ
ที่ติดต่อเพจมาโดยตรงนะคะกล่องอวเนี้ยก็จะถูกส่งไปยังเขาเรียกว่าผู้ป่วยสีเขียว
อืม ค่ะ
ที่อยู่ใน Database ของเพจอีจันนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเรียกได้ว่าการส่งมอบตรงนี้นะคะเขาเรียกว่ารวมจิตอาสาเหมือนกันทางฝั่งนู้น
ค่ะ
ก็จะมีรถนะคะ มีน้องๆนะคะ ที่เขาเรียกว่าพร้อมใจกันช่วยเหลือนะคะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าร่วมมือกันหมดเลย
ค่ะ
นะคะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากค่ะพี่แอมค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้ค่ะงั้นก็อยากจะให้ท่านเลขาฝากอะไรทิ้งท้ายไว้เกี่ยวกับเรื่องโครงการอวพารอดนิดนึงค่ะ
ครับก็โครงการอวพารอดนะครับเราก็เป็นโครงการที่เรามาช่วยกันผมคิดว่าในสถานการณ์นี้ อะไรที่เราช่วยกันได้นะครับเราต้องมาช่วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการให้กำลังใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ support บุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
นะครับหรือว่าเรามีอะไรที่ช่วยกันได้เราช่วยกันหลังจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีเพจของอวพารอดอีกนะครับซึ่งเราก็จะรวบรวมองค์ความรู้อันนี้เนี่ยเหมือนเป็นหน้าที่ของกระทรวงอวเราแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับเราจะรวบรวมองค์ความรู้เกี่ยวกับการดูแลตัวเองนะครับ
ค่ะ
รวมถึงรวบรวมองค์ความรู้สำหรับผู้ที่ติดโควิดและรักษาตัวอยู่ที่บ้านน่ะ
ค่ะ
ว่าคุณควรจะต้อง
ทำอย่างไร
ดูแลตัวเองยังไงให้ดีที่สุดด้วยครับ
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วก็ทางฝั่งคุณหมอส้มล่ะคะ มีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้นิดนึงคะ
เรื่องแรกนะคะสำหรับคนที่เพิ่งรู้ตัวเองว่าติดเชื้อนะคะหมออยากให้ตั้งสติก่อน
อืม อืม
นะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆต้องบอกแบบนี้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่ติดเชื้อเนี่ยสามารถหายเองได้
อื
นะคะ แล้วก็คนที่มีอาการหนักเนี่ยเป็นจำนวนน้อย
ม
เป็นส่วนน้อยนะคะ แล้วก็ยิ่งเอ่อคนเสียชีวิตเนี่ยถือว่าเป็นแค่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะฉะนั้นตั้งสติก่อน
อืม
อย่าคิดว่าเราติดแล้วเราต้องแย่แน่ๆเลยนะคะ
อื ม
สองเนี่ยก็พยายามนะคะที่จะเข้ามาในระบบนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนแรกก็คือเขาเรียกว่า Home Isolation
อืม
ก็กด หนึ่งสามสามศูนย์ นะคะอืมโทรเข้ามานะคะ แล้วก็พยายามเข้าเข้าลงทะเบียนนะคะ ก็จะมีกลุ่มหมอแบบนี้แหละ ที่เข้าไปดูแลทาง telemedicine นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นหนักแล้ว
อืม
เรารู้ปุ๊บเราเป็นหนักเลยนะคะ เราก็โทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า
อืม
คือของพวกนี้คือเราต้องเตรียมไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือยาจำเป็นที่สำคัญนะคะ ช่วงแรกๆ เช่น ยาละลายเสมหะนะคะ ยาลดไข้ต่างๆฟ้าทะลายโจรนะคะ
อืม
กลุ่มนี้คือกลุ่มที่เราดูแลตัวเองได้เบื้องต้นก่อน
อืม
นะคะแล้วก็ที่หมออยากฝากอีกอันนึงที่สำคัญมาก ก็คือสำหรับคนรอบข้างของผู้ป่วยนะคะ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยเขาหายจากโควิดแล้วเนี่ยเขาก็คือคนคนหนึ่งที่มีภูมิคุ้มกันสูง เรายิ่งต้องอยากอยู่ใกล้เขา ไม่ใช่รังเกียจเขา ก็อยากฝากตรงนี้นะคะ เราก็จะได้แบบอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทิ้งท้ายก็ต้องอย่างที่เมื่อกี้ท่านเลขาบอก
อืม
มีหลายภาคส่วนที่เข้ามาร่วมช่วยเหลือกันทั้งภาครัฐทั้งภาคเอกชนก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หรือขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกฝ่ายที่เข้ามาร่วมกันในโครงการอวพารอดครั้งนี้ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะเราต้องขอขอบคุณแขกทั้งสองท่านของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะขอบคุณนะคะพี่ดาฟค่ะโฆษกกระทรวงอวค่ะและแพทย์หญิงภัคมลหรือหมอส้มค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่อีกเมื่อกี้เราก็ได้ไปสัมภาษณ์ท่านโฆษกมานะคะพี่ดับของเรานะคะเกี่ยวกับเรื่องที่มาที่ไปของโครงการอวพารอดพร้อมกับสัมภาษณ์คุณหมอจิตอาสาด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับคุณหมอกลุ่มคุณหมอจิตอาสาหรือว่ากลุ่มคุณหมอพริบตาเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ค่ะ
น่ารักมากเลยนะครับคือ
อืม
มีอะไรที่ช่วยได้อะคุณหมอแบบออกตัวช่วยเต็มที่
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วเขาก็
นะครับก็ต้องขอบคุณคุณหมอด้วยครับ
ใช่แล้วเขาก็ขอบคุณทางอวพารอดเราด้วย
ค่ะ
ที่ช่วย support ในเรื่องซิมการ์ดแล้วก็ทำให้การทำงานของเขาทำงานได้ง่ายขึ้น
อืม
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในเดือนหน้านะครับกับการแถลงข่าวของโฆษกกระทรวงอวครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ